เออ1 3 2
ポケモンゲッ
สวัสดีคนมาทุกคนกัน อยู่กับผม locknas นะครับ ในเกม Minecraft Pixelmon ใน part ที่ไหนวะเมื่อ 23อยู่กับเปาคุงซ่าซ่าครับ เย้
เออนั่นแหละช่างมันเถอะครับ นี่ก็เป็นดูที่มันนิ้วที่มือผมนะครับโอ้โห นี่ไม่อยากจะโม้ครับเนี่ย ของแบบนี้เราได้มาฟรีครับยืมเข้ามาเลยครับเดี๋ยวเก็บคืนนะ
ใจเย็น
<laughs> ตอนแรกกับผมก็คิดว่าผมจะได้เล่นพิกเกมอนใหม่แล้วครับว่าผมไม่ได้เล่นนานแล้วผมมาคิดว่า3 เดือนแล้วคิดว่าเขาจะรีโปเกมอนผมใหม่ แล้วใน PC จะรีใหม่ไหมเนี่ยพี่ใน PC
ไม่รี
เฮ้ยหมัดมวยแม่งห้าวดีว่ะเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอหมัดมวย
ดีครับ เราย้อน อะไรหมัดมวย
นี่ไงไฟท่าต่อยแม่งห้าวดีว่ะ
แม่งเปลี่ยน texture โคตรเท่
เย็ดเย็ดต่อยว่าต่อยว่า
เดี๋ยวระวังมันต่อยนะเดี๋ยวมันจะต่อยตั้งท่าต่อยแล้วโอ้
เอา
เอื้อ
โอเคครับ
เฮ้ยดาซ่า ชิบหายแล้วระวังไว้นะเปา
มัน คือตัวอะไร
ไอ้ดาไอ้เชือกคอนเออ
ระวัง ไว้ระวังไว้โชตาก้อนมาแล้ว มันเข้ามาเดี๋ยวบ้านแล้วน่ะ
ใครวะเนี่ยมันคือใครอ่ะ เอ้ยผมลองคุยดิฮัลโหล
ฮัลโหลดิเซนหาจากไหนครับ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 โดนแบนไปแล้ว IP
เรียบร้อยครับลิซาดอนครับลิซาดอน
ลิซาดอน
หาจากเอ้ยผมจะ
ลิซาดอน
หาจากตอน
ลิซาดอน
สมัครใหม่
ลิซาดอนหาจากตอนสมัคร
ภูเขา หลังโรงเรียน
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเบาใจเย็นใจเย็นใจเย็น เปาเขาเปลี่ยนแล้ว starter เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนไม่มีไอ้พวกมอนในนี่แล้วมีแต่พวกแบบ
ไม่มีอะไร
มันจะเปลี่ยนเป็นเพพวกเพลับเงี้ยมันจะไม่ใช่แบบมอน starter ทั่วไปใครมาจัดกล่องตรงนี้มันโอ้โหน่าโดนเหลือเกิน
เขาจะ ฟีฟ่าไง
ฟีฟ่าเดี๋ยวว่าโอ้ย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 
มันคือเรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรวะ
ดูกล่องริมสุดนี่ริมนี้มาดูริมนี้
โดนแน่ โอ้ยโอ้
มาเตบอลที
ย
<laughs>
โอ้ยโอ้ยคุณเนส
อะไร
ใครแปลวะอย่าให้กูรู้นะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาคืนไปเอาคืนเข้าไป ใจเหล็ก
ไอ้นี่มันเขียนเลยไอ้จาก
คนแปลไง
ลืมแล้ว
เนี่ย
อะไรเนี่ยโปรแกรมแอสเนี่ยอย่าให้
รู้จักลาพิ
มีเปามานี่ห้องแห่งความลับเนี่ย
กูรู้นะ
ลาพิลาสุไล
ห้องแห่งความลับ
ไหนวะเข้าถึงความลับ
นะ
ลองกระโดดลงไปดู
เต็มเลย
ไม่ไปโดดไปก็ตายดิ
ไม่ตายไม่ตายมีน้ำอยู่ข้างล่างอ่ะ
เห็นพี่เนทล่วงไปตายแล้ว
เดี๋ยวโชว์ให้ดูเดี๋ยวโชว์ให้ดูนี่เป็นอย่างนี้
เคยเล่น dropper ป่ะ dropper อะที่แบบมีเบาะอะ
ถ้าฟาดจะเป็นอย่างนี้ไหม
เดี๋ยวดูเดี๋ยวภาพให้ดู
นี่ผมไม่เซียน ด็อปเปอร์ น้ำอยู่ตรงไหนผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
เฮ้ย ต้อง ต้องเขาเรียกต้อง OP ดิ ต้องลองดูมันต้องมี skill เว้ย
ไม่ใช่น้ำอ่ะไอ้สามมันเนี่ยไม่ใช่น้ำ
น้ำไม่ใช่โดดดูมีน้ำ
นี่เป้าเดี๋ยวโชว์ skill แบบ
ผมให้พี่เนทโดดก่อนนะเอ้ยผมแล้วผมไม่ตาย
โอ้ยคุณเนทแบบตายกี่รอบก็ได้เขา
มาเดี๋ยวโดดให้ดู
warp ได้ warp ไม่ได้ไง
ฟื บ เห็นไหมนี่โดดได้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เห็นไหม
อันนี้ไม่ใช่น้ำหรอวะเนี่ย หลอกหรือเปล่า
เย้ ครับ
แม่งไม่ใช่น้ำนี่หว่าไอ้เป็นเอดำๆอ่ะเอน้ำเงินคิดว่าน้ำ
เบนล็อก เฮ้ยคุณมาดูดิทำไมฮาริเทยาม่าเลเวล5วะ เนี่ย
ไหนวะ
ฮาริเท
นี่ไงผีฮาริเทยาม่าไงคุณเนท
เหมือนเห็นบั๊กอะไรสักอย่างนะ ทำไมมันถึงเลเวล5วะ
ผีฮาริเทยาม่าไง
นี่มันคือผีหลอกใช่ไหม ผีฮาริยาม่า
ใช่
เฮ้ยพี่เนทบ้านอยู่ตรงไหนวะ
อ้าว
ฮะบ้านอยู่บนดิน
อยู่ไหนเดี๋ยวไปรับก็ได้
กินกลางทราย
อยู่บนดินกินกลางทราย
เฮ้ยจับมาเป็นจับก็ไม่ได้มองไม่เห็นตัว
อ้าว หนีก่อนไหมเดี๋ยวจับ
อ๋อ ผมวิ่งมาเลย
โอ้ยคุณเนท
อะไร
มันแค่เวล5เว้ยตีเวล65ผมเลือดลด3ขีด
โอ้โห เฮ้ย
ตีไม่ได้เนี่ย
งั้นลันดีอยากจับ
จับแม่
ผมอยู่บ้านนี้เนี่ยมาติดอะไรเนี่ยมันมีเครื่องฮิวอ่ะเออ
โอ้โห อะไรวะใช่ท่า tackle เว้ยเลือดลด30อ่ะ
มาลองดูเวล 100ประทะเวล 5
ติดขี้ 30 อ่ะ ติดขี้ไงฮะ
โฟกัสเอเนจี ต้องจับดูอยู่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวคุณสู้ได้ด้วยเหรอ
ว่าเนี่ย
ได้สิ
สู้ได้ผมสู้อยู่ไม่ใช่เหรอ
แต่ผมสู้แล้วเนี่ย
อ้าวทำไมมันตีตัวเองวะ
เอา
ไหนอยู่ไหนตัวนั้นอยู่ไหน
เห็นชื่อปะเห็นชื่อปะ
ผมตีเลือดมาเหลือ1แล้วเนี่ย
ไหนพี่ไอตัวนั้นอยู่ไหนพี่
เฮ้ยมันตัวเดียวสู้สองคนได้เว้ย
ไอ้มันผีฮาริเทยาม่าจริงๆแล้วเนี่ย อ้าวจับได้แล้วเนี่ยอ้าว
อ้าวแล้วของเจ้าอยู่คืออะไร ไอ้แม่งผีแล้ว
มันต้องมีใครคนหนึ่งบินนะใช่ไหมต้องมีใครคนหนึ่งบินเนี่ยเชื่อผม
เฮ้ยปล่อยออกไม่ได้
ผมว่าไม่บินหรอกผมว่ามัน
ปล่อยออกไม่ได้ผีจริงแล้วเนี่ยผีหลอก
เฮ้ยเนี่ยอ่ะผมออกละ
เฮ้ยแล้วออกแล้วเลือดเต็มเฉยเลย
เฮ้ย
ตัวโคตรน้อย
<laughs>
จริง ไหนดูดิ เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันตัวเล็กจังวะ
ดู
ทำไมตัวเล็กจังวะ
มึงเป็นใครเนี่ย
โอ้ย
ผีหลอก เฮ้ย
เราจับพลังงานบางอย่างได้นะครับ
เฮ้ย เงือบ
เดี๋ยวเอาลูกแก้ววิญญาณไปจับ อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ครับเราแขกข้องใส่ผีเมื่อวานนี่แหละ เฮ้ยตัวใหญ่
เอ้าตัวใหญ่เฉยเลยตัวใหญ่เฉยเลย
เฮ้ย เฮ้ย อยู่ๆก็ตัวใหญ่
ขยายร่างนะ เคยดูเปล่าอุลตร้าแมนอ่ะ
เราเก็บไว้แล้วกันตัวนี้นะครับเก็บไว้ใช้เลยแล้วกัน
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
มึงเป็นใครเนี่ย
เดี๋ยวผมจะใช้ลูกแก้ววิญญาณเก็บมัน อยู่ไหน
ไหน เดี๋ยวนึงลูกแก้ววิญญาณดิ
ตามดิ เอาเลยลูกแก้ววิญญาณ
ปึ๊บ
อ้าว
อันนี้เป็นออฟบอลปะเนี่ยเดี๋ยวเจอเดิร์ดบอล
เล่นบอลเพชร
อะไร
ปล่อยพลังให้ฟูมา
ว้า
เล่นอะไร
เฮ้ย
ไหนมาสู้กันดิเวล5ปะทะเวล6อ้าว เวล5ตีเวล6ทีเดียวตายครับ
น่าผมบอกแล้วมันเวล5เว้ยแต่มันเก็บพลังแบบไซตามะ
โอ้ what the
หาเรื่องตีเพิ่ม
แถวนี้มีมอนอะไรบ้างเนี่ย
นี่คาร์พี่เวล47คาร์พี่เวล47
ผม
คาร์พี่หลอด ไปไหนแล้วมาดิ คาร์พี่หลอด
เอ้ยตัวนี้เวล 45เวล 36
เฮ้ยมันวนเนอะ
33
เขาบอกเป็นเบรกแดนหมดเลยนะ
บัตเทิลฟรีเวล10
ดูบัตเตอร์ฟรีเวล10
แม่งต้องเป็นตำนานแน่ๆ
โปรเจกต์เดิมอะจับโปเกมอนเฉพาะตัวน้อยๆอะ
อ๋อจับจิ๋วจับจิ๋ว
จับชิวจับชิว
เจอพาจี
เนี่ย ตัวนี้น้อยจริงอ่ะผมจับมาได้มานานแล้วเนี่ยตัวนี้น้อยจริงพี่เนท
ไหนพาจิลิตเจ้
ตัวนี้แหละ
อันนี้อะไรโอ้โหโคตรน้อยเลย
โป๊กไง
นี่คุณชมโหโคตรน้อย
ฮะไหนวะ
ตัวคนเหลือไปไหนวะเนี่ย เดินไปไหน
ฉันเหมือนคนหลงทาง
ไหนไหน อยู่ไหนกันวะ
เดินไปไหน
เฮ้ยอาบ้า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 เฮ้ยอาบ้าอาบ้า
เดินไปคนละทิศเลยครับ
อยู่ไหนกันวะ
อยู่ตรงอาบ้า
อาปาอ่ะกูไม่รู้ว่าอยู่ไหนอ่ะ
ที่เพิ่งวิ่งผ่านอาบ้าเมื่อกี้
เดินหันหลังอีกเดินหันหลังให้
ผมวิ่งตีคู่พี่เนี่ย
อ้าวโอเค
เดินตามหลัง
ไอ้ทำไม ไหนที่
คุณชมลองสู้กันดีว่าฮาริเทยาม่า
เอามา
อิลูมินาติ confirm
ไหนไหน โอ้โหแพ้ธาตุนี้
สิ
เฮ้ยว่าไงพี่นกว่าไงพี่นก
แปลว่าเมื่อกี้แม่งบั๊กจริงๆแหละ
ลิซาดอนผมยังไม่ไอ 30อยู่เลย
ผมหนีดีกว่าเดี๋ยวไปฮิว
เดี๋ยว
ไอตัว
แป๊บหนึ่ง
ไอพี่
อะไร
คุณเอส
ชม
ให้โอกาสไอตัวผมตีก่อนให้โอกาสตัวผมตีก่อน
ได้ได้ได้ตัวไหน
เนี่ยไอตาแล้วก็นิชมเนี่ย
อย่าทำร้ายฟอสซาเล่าเฮ้ยทำร้ายไปเลยทำร้ายไปเลยเออนั่นแหละ
เออ
เฮ้ยตัวนี้เอ้ยตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ย
ไปไหน
เนี่ยไอหมูเนี่ย
ไหน
เนี่ยไอหมูเนี่ย
หมูไหนวะ
ไอเค
อ๋อหมูกระโดดหมูสปริงอะนะ
นี่ไง ยีโชก้ามน
เยสี่
ดี
ใครโชว์กล้ามวะ
มึงคิดว่ามึงหล่อเลยสัส
คุณชมไปไหนวะ อ้าวหาย
นี่เรานอกเรื่องมาประมาณแบบ20 นาที
แล้วมันจะเข้าอะไรอ่ะเรายังไม่รู้จะทำอะไรเลยเนี่ย
ทำอะไร
เปาอยากหามอนอะไรจับไหม
คนเราไป หาเทโรมาสื่อจับกันทุย
เออไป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 เฮโรมัสึได้ไหม
นะครับคุณ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ทับวับจับกบเทพสามเลย
ไอ้
อยากไปหาปลาดุกด้วย
จับ
โอเควับเสร็จแล้ว
ตั้งชื่อว่าได้เท่มากแอคเทอร์บีจับกบเทพศาสตร์
ทำไมจับกบเทพหนึ่งก็ไม่มีนะสองก็ไม่มีนะทำไมถึงมีสาม
ต้องสาม
เฮ้ยมี
เออ
คนเลี้ยงโยมาวลุด้วยว่ะเทพ
ท่านหลอดเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่แจ็คเดอะริปเปอร์โอ้ก็เข้ากับชื่อดี
ก็เข้าชื่อดีนะวิญญาณตามตัว เดี๋ยวเจอสมปูครับ
สมปู เออสมปูยังอยู่วะเนี่ย
ผมโป้สีทอง
เออสีทอง
ใช่สมปูสีทอง
มอนเทพเอ้ยไม่ใช่มอนไชนี่ยังอยู่เยอะแยะ
ใช้นี่ใช้นี่ใช้นี่ ผมมีใช้นี่แต่มันเซิร์ฟซิงเกิลแบบว่าเสียใจว่า
HA ก็มีนะของคุณเนสอะเป็น HA ที่ถูกนก
เออเดมีกี่ตัววะ
เนี่ยผมอยากจับโอลิมเอาไม่เอาเอ้ยผมงั้นผมไปก่อนละพี่จะมากี่โมง
หนึ่งสองสามสี่ห้า ไหนอะไร อ่ะ
อีกทีนึง
ไม่รู้สิ
อ่ะ
ไม่น่าจะมาแล้วประมาณตีสองมั้งตีสองน่าจะมา
คือ มันนานมาก
แล้วเปาจะมากี่โมงไง
ก็ทุ่มหนึ่งก็มาแล้ว
อ๋อ
คุณเนไปนี่
ทุ่มหนึ่งพี่ไปไงเท่
6 โมง
ทีจี
ไปวัด6 โมงเนี่ย
เอาผมมา แม่ใช้ไปเก็บผ้าใช่ไหม
ใช่ไปเก็บผ้าอุ้ยเจอมอนใหม่ในไบโอมนี้
มา
เก็บผ้า2
สักที
ชั่วโมง
เก็บผ้าสัก เอองั้นโอเคครับตอนนี้ขอจบเพียงบายใจอีในคลิปนี้ก็จบเร็วใน1 ชั่วโมงก็ดีกว่าไม่เร็วนี่หว่าโอเคบายใจอี
เพราะว่าฉันคือวิญญาณผู้ทุกข์ทรมานหลอกล่อนเธอมาตั้งนานไม่รู้ตัวว่าตาย